มาแล้วนะครับ ตัวเดียววันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอล มาวิเคราะห์วิจารณ์กันที่การแข่งขันฟุตบอลเมเจอร์ลีก ซอคเกอร์นะครับในโซนเวสเทิร์นคอนเฟอเรนซ์กับคู่ของลอสแอนเจลิส FC พบกับทางพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ครับ เจอแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเกมขาดนะครับ แต่ภาพรวมเองมันไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น เพราะว่าทางพอร์ตแลนด์เองพวกเขาก็แอบมีทรงอยู่ครับ ทางฝั่งของ LAFC นั้นยิงเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเสียประตูเองแทบทุกเกม แม้ว่าทีมเยือนในเกมรุกไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ก็มีลูกล่อลูกชนครับ เคยบุกมายันเสมอได้และไม่แพ้ขาดกลับออกไปหลายหนด้วย LAFC เนี่ยไม่ชนะมา 3 จาก 6 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนทางฝั่งของพอร์ตแลนด์เนี่ยแพ้ 3 จาก 6 เกม แต่ก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเจอกับบรรดาทีมใหญ่ๆทั้งหมดครับ เกมนี้เลยขอเชียร์ทางฝั่งของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับทำนายสกอร์ว่าทั้ง 2 ทีมเองจะเสมอกันได้ที่ 2-2 นะครับ อย่ามองแค่เรื่องของชื่อชั้นครับจนลืมสถิติล่าสุดว่าทั้ง 2 ทีมนั้นเสมอ 2 จาก 4 เกมที่เจอกันนะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ และเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ แต่อย่าลืมนะครับกดติดตามมาผมกดติดตามกลับครับ